สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์กับ CIC Digital Guide คอร์สเรียนที่สามารถเลือกเรียนได้ตามความต้องการ โดยศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ CIC ภูเก็ต กับวันนี้ครับหลักสูตร Microsoft Office เพื่อการทำงานในเรื่องของการพิมพ์หนังสือราชการ สำหรับรายวิชานี้ครับ เรามุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะในการพิมพ์หนังสือราชการที่ถูกต้องตามหลักการและตามระเบียบ ตลอดจนนำไปต่อยอดปรับใช้ในการทำงานได้อย่างเหมาะสมครับ ซึ่งผมจะขอยึดตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณพุทธศักราช 2526 เป็นหลักนะครับ และก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้ ผมขออนุญาตแนะนำตัวเองสำหรับหลักสูตรนี้นะครับ พบกับผมนายจักรพันธ์ปานปอด หรือโจ้ ปัจจุบันโจ้ทำงานอยู่ที่ศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ CIC ภูเก็ต ตำแหน่งเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีสารสนเทศ และได้รับใบรับรองในหลักสูตรของ Microsoft Office Specialist ในเวอร์ชัน 2013 และ 2019 Microsoft Technology Associate ในด้านของ Networking Fundamental และในหลักสูตร MakeX 2020 MakeX Robotic Competition Certified Mentor ซึ่งทุกท่านนะครับสามารถติดต่อโจ้ผ่านทางอีเมลได้นะครับ jakapan@phuketict.org สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ จะประกอบไปด้วย 4 หัวข้อกับอีก 1 แบบฝึกหัดสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ จะประกอบไปด้วย 4 หัวข้อกับอีก 1 แบบฝึกหัดนะครับ โดยหัวข้อที่1นะครับจะเป็นการรู้จักกับหนังสือราชการนะครับ ว่าหนังสือราชการคืออะไรได้แก่อะไรบ้าง หัวข้อที่2ครับรู้จักกับชนิดของหนังสือราชการครับว่าหนังสือราชการเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิดและมีอะไรบ้างนะครับ หัวข้อที่3เป็นการอธิบายการพิมพ์หนังสือราชการภาษาไทยครับ ว่าจะต้องพิมพ์ในลักษณะอย่างไรแบบไหน หลักการสำคัญของการพิมพ์หนังสือราชการเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนหัวข้อที่4ครับเป็นการเปรียบเทียบการตั้งค่าครับเมื่อเราจะต้องพิมพ์หนังสือราชการบนเครื่องพิมพ์ดีดกับโปรแกรมในเครื่องคอมพิวเตอร์ครับว่าเขาจะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรและมีอะไรบ้างครับที่มันแตกต่างกัน นะครับ ในส่วนหัวข้อที่5ครับเป็นการหัดพิมพ์หนังสือราชการภาษาไทยครับ ซึ่งโจ้จะพาทุกท่านนะครับ ไปเรียนรู้กันตั้งแต่การ กั้นหน้ากระดาษนะครับ การเว้นวรรคนะครับ การกั้นหน้ากั้นหลังของกระดาษนะครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็คือการตรวจสอบก่อนการพิมพ์นั่นเองนะครับ ความมุ่งหมายของรายวิชานี้นะครับ ก็คือเราต้องการให้ทุกท่านนะครับ สามารถที่นำความรู้ที่ได้รับจากการเรียนจากการอบรมในครั้งนี้ครับ ไปประยุกต์ใช้กับการทำงาน หรือเป็นการต่อยอดความรู้ความสามารถของทุกท่านนะครับ และเป็นการเพิ่มทักษะในด้านการใช้งานโปรแกรมทางด้านคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าสู่การเรียนรู้ในบทต่อไปได้เลยนะครับ